ครับสวัสดีครับพบกับผมนะครับเปเป้ TVmafia นะครับผมอ่าแล้วก็สวัสดีพี่ๆสมาชิกทุกท่านนะครับที่ติดตามชมทาง YouTube อยู่ตอนนี้นะครับผมอ่าเมื่อกี้นี้ ก่อนเข้าเรื่องก็ทำคลิปเสร็จแล้วแหละแต่ลืมเปิดใหม่ต้องมานั่งทำใหม่อีกรอบนึงโอเคไม่เป็นไรครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำวิธีการทำ start screen นะครับ อ่าของตัวเกม Pro Evolution Soccer นะครับ สองพันสิบเจ็ด นะครับผมอ่าใช้กันนะครับผม ส่วนโปรแกรมที่จะใช้ก็จะมีทั้งหมดดังต่อไปนี้นะครับก็จะมีทั้งหมดสามโปรแกรมนี้นะครับแล้วก็ตัวไฟล์ template ตัวนี้นะครับไฟล์ template เนี่ยเดี๋ยวผมจะ ทั้งหมดเลยทั้งหมดเลยนะครับทั้งไฟล์ template ทั้งตัวโปรแกรมเนี่ย เดี๋ยวผมจะอัพไว้ใต้คลิปนะครับผม ส่วนทั้งหมดที่เราจะใช้ก็จะมีอยู่แค่นี้นะครับแล้วก็จะมี ภาพที่เราต้องการนะครับผมส่วนภาพที่เราต้องการก็ แนะนำนะครับให้เป็นขนาดเท่ากับไฟล์ template ก็คือ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบคูณหนึ่งพันแปดสิบ นะครับถ้าเกิดภาพมีขนาดเล็กกว่านี้ครับอาจจะทำให้ background start screen เราเนี่ยแตก นะครับเวลาเราไปเปิดกับจอคอมพิวเตอร์ที่มีขนาดใหญ่ๆนะครับวิธีการหาก็ ง่ายๆครับเข้าไปที่ Google นะครับผมโอเค สักครู่นะครับ เข้าไปที่ Google นะครับผมแล้วก็พิมพ์พิมพ์ภาพที่เราอยากได้สมมติผมอยากได้ภาพครับวิวนะครับผม สมมติผมอยากได้ภาพวิวก็คลิกเข้าไปนะครับผมแล้วก็เลือกเครื่องเครื่องเครื่องมือค้นหา นะครับ เครื่องมือค้นหา เข้าไปที่รูปก่อนนะครับเลือกเครื่องมือค้นหา ขนาดนะครับเจาะจงนะครับผมแล้วก็ใส่ไปเลยครับ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ นะครับ คูณ หนึ่งพันแปดสิบ นะครับผม โอเคเราก็จะได้ภาพที่เราต้องการนะครับผม และเป็นขนาดที่เราต้องการด้วย นะครับผมโอเคหลังจากนั้นเราก็ปิดไปเลยหลังจากที่เราได้ภาพมาแล้วเดี๋ยววันนี้ผมจะเอาภาพนี้นะครับเป็นยกตัวอย่างเป็นภาพนี้แล้วกันนะครับผมสักครู่นะครับ โอเค ครับผม อ่าหลังจากนั้นนะครับ ผมก๊อปตัวโลโก้มันออกมาก่อน เดี๋ยวผมจะ อ่าอัพไฟล์นี้ไว้ใต้คลิปนะครับทั้งหมด นะครับผมโอเค หลังจากเราได้มาครบแล้วนะครับสามโปรแกรมที่เราต้องใช้ ทั้งโลโก้ทั้ง โปรแกรมยัดไฟล์โปรแกรมทำภาพนะครับส่วนตัวนี้มันเป็นโปรแกรม ไว้ดูข้อมูลมันไม่จำเป็นต้องใช้ก็ได้นะครับเพราะผมแกะไฟล์ template กับรหัส โค้ดมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่าก็คือใช้แค่สองโปรแกรมนี้นะครับผมแล้วก็ตัว ไฟล์ภาพกับตัว template ของเรานะครับผมก่อนอื่นเดี๋ยวไปดูตัวเกมกันก่อนนะครับที่ผมทำไว้ก่อนเปลี่ยนว่าเป็นภาพอะไรนะครับผม สักครู่นะครับ โอเคครับ อ่า หลังจากเข้าเกมขึ้นมานะครับ เข้าเกมขึ้นมาแล้วก็กดดูเลย โหลดสักแป๊บนึงครับ คอมค่อนข้างช้าครับ โอเคนะครับ เป็นภาพนี้นะครับ อันนี้ ปิดไปก่อน เดี๋ยวผมจะมาทำเป็นภาพนี้นะครับ ก็คือให้เปิดโปรแกรมนี้ขึ้นมานะครับ อ่า โปรแกรมทำภาพตัวเนี้ย อ่า ขึ้นมา โอเคนะครับ อ่า คอมผมค่อนข้างช้านะครับ อ่า โอเคครับ หลังจากที่ได้อย่างนี้ขึ้นมาให้ลาก template เข้ามาเลยนะครับ ลาก template เข้ามาใส่ในโปรแกรม แล้วก็ add layer เข้าไปครับ แล้วก็ ลากไฟล์ภาพที่เราต้องการนะครับ มาใช้ ก็คือไฟล์ภาพที่ผมจะทำก็เป็นภาพนี้นะครับ อ่า ถ้ามีเสียงดังนี่ มีอะไรเข้าไปนี่ก็ต้องขออภัยด้วยนะ เพราะว่าบ้านผมมันอยู่ติดถนนนะนะ โอเค ผมจะภาพนี้ก็ลากเข้ามาเลยครับ อ่า ลากเข้ามาแล้วก็ add layer ครับ คราวนี้มันจะได้เป็นสอง layer ก็คือ อ่า เป็นภาพตัว template นะครับ กับเลกับ layer background ของเรา นะครับ เราก็ ปิด layer background เราไปก่อนนะครับผม แล้วก็ เอาโลโก้เข้ามาใส่นะครับ โอเคครับ เราก็กด add layer เหมือนเดิม ครับผม อ่า หลังจากที่ เราได้ไฟล์ตัวนี้มาแล้วก็กดที่เครื่องมือ move นะครับ หรือจะกด M ที่คีย์บอร์ดนะครับ โอเคนะครับ เราก็มาให้มันตรงกันนะครับ ที่จริงจะไม่ตรงก็ได้นะ แต่ผมอยากให้มันตรงกันนะ เวลา อะไรอะเวลาตัว เวลาเราเข้าเกมใช่ปะไอตัวสตาร์ทมันจะอยู่ตรงเนี้ย เออ มันดู เออ มันดูแบบสวยดี เออ ดีกว่าไหมก็จัดกระจายกัน โอเค ก็เอาให้ใกล้เคียงที่สุดครับ อ่า หลังจากนั้นเมื่อได้แล้วเราก็เปิดไฟล์ template ของเรา มานะครับผม อ่า ก็จะได้แบบนี้ อ่า คราวนี้ เราก็ไปเซฟไฟล์กันเลยนะครับ หลังจากที่เราทำเสร็จแล้วก็คือ save as นะครับ ตรงนี้ หรือจะกด Ctrl Shift S ก็ได้นะครับ อ่า หลังจากเราได้เสร็จปุ๊บ อ่า เราได้เสร็จเรียบร้อยนะครับ ได้ทั้งภาพได้ทั้งอะไรเสร็จเรียบร้อย ก็เข้า Save As นะครับ ตรงนี้ แล้วก็เลือกเป็นอันล่างสุดนะครับ อ่า เลือกเป็นอันล่างสุด นะครับผม อ่า เลือกเป็นอันล่างสุดเลย นะครับ แล้วก็ อ่า ให้ใส่โค้ด โค้ดมันไปนะครับ โค้ดก็คือถ้า ถ้าชื่อปกติในชื่อมันจะเปลี่ยนนะครับ ถ้าชื่อมันไม่เปลี่ยนก็ ใส่ไปเลยนะครับ ตาม layer background ของเราคือ สองสี่เก้า นะครับ คือโค้ดของเรา จะได้ไม่งงครับ สองสี่เก้า นะครับ ใส่ไปเลยครับ อ่า หลังจากเราใส่แล้วก็ นี่ครับ แล้วก็เซฟไปเลย อ่า ตอนแรกมันจะไม่เป็นอันนี้นะครับ มันจะเป็น อ่า ชื่ออะไรก็ไม่รู้ ให้เราเลือกเป็นอันนี้นะครับ อ่า เอ แปด อาร์ แปด จี แปด บี แปด นะครับ แล้วก็กดเซฟ นะครับ อ่า หลังจากเรากดเซฟเสร็จปุ๊บ โปรแกรมนี้เราไม่ใช้เราก็ปิดไปเลยนะครับ แต่เดี๋ยวผมต้องใช้ก่อนนะครับ ยังไม่ปิด โอเค เราก็มาดูภาพมาตรวจสอบกันว่ามันเรียบร้อยหรือยัง โอเคครับ หลังจากได้ภาพที่เราต้องการมาแล้วนะครับ ก็ให้เราทำการคลิกขวาครับ ไปที่ Open File นะครับ เพื่อที่จะเข้าถึงโฟลเดอร์ตัวติดตั้งโปรแกรมได้ง่ายที่สุดนะครับผม คลิกขวาที่ไอคอนเกมนะครับผม โอเค แล้วก็เข้าไปที่ Data อ่า ให้สังเกตที่ไฟล์ตัวนี้ครับ อ่า ดี ที สิบเอ็ด win นี่นะครับ ให้ Copy ออกมาเลยครับ Copy มาไว้หน้า Desktop ครับ แล้วก็เซฟสำรองไว้ด้วยนะครับ เป็นอีกหนึ่งไฟล์ อ่า เพื่อกัน เพื่อป้องกันการการเสียหายของไฟล์นะครับผม โอเค คราวนี้เราก็มาเปิดโปรแกรมตัวนี้เลยครับ อ่า โปรแกรมตัวนี้เลย แล้วก็ไปโหลด พี ซี เค ไฟล์นะครับ เราไว้หน้า Desktop เราก็ไปเลื่อนหานะครับ โอเค เจอแล้ว อ่า โค้ดของเราเป็นนะครับ สองสี่เก้า ใช่ไหม เราก็คลิกที่ตรงไหน อ่า บรรทัดไหนบรรทัดหนึ่งก็ได้ครับ อ่า เพื่อเราที่จะพิมพ์ตัวเลขได้ก่อนต้องคลิกก่อนนะครับ แล้วก็ใส่ไปเลยครับ สองสี่เก้า นะครับ แล้วกด Enter ครับ อ่า หลังจากกด Enter นะครับ มันก็จะมาอยู่ที่โค้ดไฟล์ที่เราใส่ไปเมื่อกี้นี้ เราก็คลิกตรงนี้ครับ นี่ครับ เอ พี เค ตรงนี้นะครับ นี่ครับ แล้วก็คลิกที่รูปตรงนี้นะครับ แล้วก็คลิกขวาด้วยนะครับ อ่า เพื่อที่จะคลิกขวา แล้วก็โหลด ดี เอส เอส ของเราเข้ามาเมื่อกี้ก็คือ สองสี่เก้า อ่า ที่เราทำไว้นะครับ อ่า ให้ตรงกันนะครับ หลังจากนั้นรอมันโหลดสักครู่ครับ อ่า รอสักครู่นะครับผมครับ หลังจากมันโหลดเสร็จแล้วเราก็กดโอเคเลยนะครับ เราก็อย่าลืมกดเซฟนะครับ ไม่งั้นมันจะไม่เซฟให้เรานะครับผม โอเค อ่า มันกำลังทำการเซฟนะครับผม โอเค หลังจากเซฟเสร็จก็หมดหน้าที่ของมันแล้วก็ปิดไปเลยครับ คราวนี้ไฟล์ตัวเนี้ยที่เราทำเสร็จปุ๊บก็จะเป็นไฟล์ที่เราเปลี่ยน start screen ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ Copy นะครับผม อ่า แล้วก็ Open อ่า คลิกขวานะครับที่ไอคอนเกมนะครับ แล้วก็ไปที่ Open File เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ไปที่ Data อย่าลืมสำรองข้อมูลนะครับ ของไฟล์หลักมันไว้ก่อนนะครับผม แล้วก็วางลงไปเลย อ่า แล้วก็เขียนทับลงไปทั้งหมดนะครับ อ่า โอเค หลังจากนี้นั้นเราก็เป็นอันเสร็จครับ แล้วก็มาเปิดเกมดูกันว่ามันเปลี่ยน start screen ให้เราหรือยัง นะครับผมง่ายๆครับนี่ ไม่มีอะไรมากมายนะครับ เพราะว่าผมแกะ template แกะโค้ดมาให้หมดแล้วก็ ง่าย เป็นอันเออเขาเรียกอะไรเป็น ง่ายต่อการทำของพี่ๆทุกคนนะครับที่ชมทาง youtube อยู่ตอนนี้นะครับผม อ่า เห็นไหมครับ ก็เปลี่ยนเรียบร้อยแล้ว เห็นไหมครับ ง่ายๆครับ ไม่มีอะไรมาก ครับ ถ้าใครชอบคลิปที่ผมทำนะครับผม ก็ฝากกด แชร์ กดไลค์ กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับผม เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารนะครับ อ่า เวลาผมทำคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ